โอเคครับ เหลืออีกข้อหนึ่งเนาะ ข้อห้าอ่ะ แล้วจะจบของวันนี้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เขากำหนดให้ f(x) นะครับ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน หนึ่ง ลบ x จงหา อนุพันธ์อันดับที่ n ของ ตัวนี้นะครับ ให้หาอนุพันธ์อันดับที่ n ถ้าเป็นโจทย์แบบนี้นะครับ เราต้องหา pattern ให้ได้นะครับ แล้วคือเราต้อง diff ไปเรื่อยๆ โอเคไหม โอเค งั้นลองมาดูเนาะ ก็ f(x) เนี่ย ก่อนที่จะ diff นะครับ พี่จะจัดรูปก่อน พี่ก็เอาหนึ่งลบ x มาไว้ข้างบนเนาะ กลายเป็น x หนึ่งลบ x กำลังลบหนึ่งนะครับ โอเค แล้วเราก็ diff ครับ diff ครั้งที่หนึ่ง ก็เอาลบหนึ่งลงมาเนาะ เอาลบหนึ่งลงมาก็จะกลายเป็นลบหนึ่งลบ x กำลังลดไปหนึ่งเนาะ ลบหนึ่งลบอีกหนึ่งกลายเป็นลบสอง ทีนี้ต้อง diff ไส้ด้วยนะครับ อย่าลืม เพราะว่ามันเป็นตัวนี้ไง มันไม่ใช่ x เฉยๆ มันเป็นก้อนนี้ ต้อง diff ไส้ก้อนนี้ อ่า ก็คือ diff หนึ่งลบ x diff ก้อนนี้ก็จะได้อะไรครับ ลบหนึ่งเนาะ อ่า พอเรา diff ได้ลบหนึ่ง เราก็เอาลบหนึ่งมาคูณกับลบหนึ่งก้อนนี้เนาะ ก็จะได้เป็น บวกใช่ไหม ลบคูณลบเป็นบวก ก็จะได้ก้อนนี้นะครับ โอเค ต่อไปครับ diff ครั้งที่สองครับ โอ้โทษทีเขียนเกิน diff ครั้งที่สอง ก็เอานี้มา diff ต่อครับ พี่ก็เอาลบสองมาคูณข้างหน้าเนาะ กลายเป็นลบสอง หนึ่งลบ x กำลังลดไปหนึ่งเนาะ ลบสองลบอีกหนึ่งกลายเป็นลบสาม แล้วก็อย่าลืม diff ไส้ครับ ก็คือ diff ก้อนเดิมนั่นแหละนะครับ หนึ่งลบ x ซึ่งมันก็จะได้ลบหนึ่งเหมือนเดิม ซึ่งก็เอาลบหนึ่งมาคูณกับลบสอง ก็จะได้เป็นสองครับ หนึ่งลบ x กำลังลบสาม อ่า ยังไม่เห็น pattern เนาะ ลอง diff ไปเรื่อยๆ อ่า ลอง diff ต่อเนาะ เอานี้มา diff เอาลบสามลงมาเนาะ คูณกับสอง กลายเป็นลบหก หนึ่งลบ x กำลังลดไปหนึ่งเนาะ ลบสามลบอีกหนึ่งกลายเป็นลบสี่ แล้วก็ diff ไส้นะครับ อย่าลืม ซึ่ง diff ไส้ตัวนี้ก็คือตัวเดิมแหละ หนึ่งลบ x diff มาก็จะได้ ลบหนึ่งเหมือนเดิม ซึ่งลบหกคูณกับลบหนึ่งก็ได้หกเนาะ อ่า อ่า เริ่มแผ่นเริ่มเห็น pattern ยัง อ่า เดี๋ยวพี่เขียนให้ดูเนาะ ตรงนี้ถ้าเราสังเกตดีๆเนาะสองเนี่ยมันคือ สองคูณหนึ่ง อ่า เดี๋ยวเราน่าจะคุ้นๆ เอ๊ะ มันคืออะไร แล้วหกตัวนี้ล่ะ มันก็คือ สามคูณสองคูณหนึ่ง คุ้นคุ้นไหม มันคืออะไรเอ่ย อันนี้กำลังสี่ครับเขียนผิด โทษที โอ้ ใช่ไหม ตัวนี้ ยกกำลังสี่ เขียนผิดครับ อ่า โอเคเนาะ ก็เป็นกำลังลบสี่ อ่ะ โอเค ตรงนี้เราสังเกตไหม มันก็คือหนึ่ง fac นั่นเอง คูณกับหนึ่งลบ x กำลังลบ สองนะครับ โอเคไหม ตรงนี้มันก็จะเป็น อ่า ขอขยับตรงนี้ลงมาหน่อย ตรงนี้มันก็จะเป็นอะไรเอ่ย diff ครั้งที่สองเนี่ยมันก็จะเป็น สองคูณหนึ่งก็คือสอง fac เนาะ อ่า สอง fac หนึ่งลบ x ทั้งหมดยกกำลังลบสาม แล้วก็ diff ครั้งที่สามเนี่ยมันก็คือ สามคูณสองคูณหนึ่งก็คือสาม fac ถูกไหมอ่าสาม fac หนึ่งลบ x กำลัง ลบสี่นะครับ โอเคเนาะ อ่า เริ่มเห็น pattern ยัง ดังนั้นถ้าเรามองไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง อนุพันธ์อันดับที่ n นะครับ ของ x เนี่ย ก็คืออะไรเอ่ย เนี่ยเราก็ดูตั้งแต่แรกเลย หนึ่ง สอง สาม แสดงว่า อันดับที่ n ก็ต้องเป็น n เนาะ n fac แล้วตรงนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งลบ x แล้วก็กำลังติดลบเนาะ อันนี้มันเป็นอะไร เริ่มตั้งแต่ สอง สาม สี่ ก็ต้องเป็น n บวกหนึ่งนะครับ ทำไมต้องบวกหนึ่งก็ง่ายๆครับ diff ครั้งที่หนึ่งใช่ไหม ก็คือ n เป็นหนึ่ง ถ้าเราแทนลงไปมันก็จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งกลายเป็น กำลังลบสองนี่ไง มันก็ตรงเนาะ diff ครั้งที่หนึ่งก็ได้ลบสอง อ่า มันก็เลยเป็น n บวกหนึ่ง โอเคครับ ได้แล้วคำตอบของเรา แต่เพื่อความสวยงามพี่ขอเอา กำลังตัวเนี้ยมันติดลบใช่ไหม เอาไปไว้ข้างล่างก็จบแหละ กลายเป็น n fac ส่วนหนึ่งลบ x ทั้งหมดยกกำลัง n บวกหนึ่งเนาะ เนี่ย จากกำลังติดลบเนี่ย ลงมาข้างล่างมันก็มันก็กำลังจะเป็นบวก จบแล้วครับ ข้อนี้ โอเคเนาะ ก็จบ สำหรับวันนี้เนาะ วันนี้ก็เรียนไปสองหัวข้อนะครับ ก็คือ ความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง แล้วก็ อนุพันธ์อันดับสูงนะครับ อ่า ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาขึ้น การประยุกต์ของอนุพันธ์นะครับ ก็คือการประยุกต์ของดิฟบ้าง ว่าไปยังไงเนาะ อ่า ก็ เนื้อหาแคลคูลัสเนี่ยมันจะเยอะตรงดิฟนี่แหละครับ จะเยอะสุด แล้วเดี๋ยวที่เหลือจะไม่เยอะแล้ว พอดิฟเสร็จก็จะเหลือการอินทิเกรตนะครับ อ่า ประมาณนั้น โอเคครับ ก็วันนี้เอาไว้เท่านี้เนาะ ก็ไว้เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ